Samsung ตระกูล Odyssey เนี่ยฮะเป็นจอมอนิเตอร์ฝั่ง gaming ที่ได้รับความนิยมสูงพอสมควรนะครับ เพราะอะไรถึงได้รับความนิยมสูงนะครับ อย่างแรกก็คือราคาเนี่ยสมเหตุสมผลนะครับ อาจจะไม่ได้ประหยัดที่สุด แต่ก็ไม่ได้แพงที่สุดนะครับ และด้วยชื่อของแบรนด์ Samsung ที่เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางบวกกับความน่าเชื่อถือของเขาอะนะครับ พอมาทำเป็นมอนิเตอร์ตระกูล gaming อย่าง Odyssey แล้ว ก็เลยได้รับความนิยมอยู่พอสมควรนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งเลยก็คือมันมีรุ่นให้เลือกเยอะมากๆนะครับ Odyssey G3 ไปจน G9 อะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะก็จะเป็น G3 นะครับ และใน G3 เองเนี่ยมันก็มีอีกหลายรุ่นนะครับ โดยที่มันมีทั้งขนาด 24 นิ้ว มีทั้งขนาด 27 นิ้ว refresh rate 144 Hz refresh rate 165 Hz นะครับ ตัวนี้คือขนาด 27 นิ้วนะครับ แล้วก็ refresh rate ที่ 165 Hz นั่นเอง กับราคาตัวประมาณ 7,000 กว่าๆเกือบ 8,000 นะครับ ณ เวลานี้จริงๆมันเปิดตัว 8,000 กว่าๆนะครับ แต่ว่าถ้าหาได้ตอนนี้ก็ 7,000 กว่าๆนั่นแหละครับ ก็น่าจะเป็นมอนิเตอร์ gaming สำหรับคนส่วนใหญ่นะครับ ด้วยความที่ขนาดจอ 27 นิ้วเนี่ยก็โอเค บางคนอาจจะคิดว่ามันใหญ่กว่า 24 นิ้วนะครับ แต่ก็แน่นอนนะครับว่ามันก็อาจจะมีพิกเซลที่ใหญ่กว่าด้วยเช่นกัน แต่ว่าบางคนเขารับได้ 27 ก็เป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับ refresh rate 165 Hz ก็เป็นอะไรที่สูงขึ้นมากว่า 144 Hz นะครับ คอมเนี่ยมันก็แรงปานกลางก็สามารถขับได้แล้วนะครับ ถ้าคุณเล่นเกมพวกที่speed สูงๆ เช่น CSGO อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เทคโนโลยี FreeSync Premium มันก็มีให้มาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เอาเป็นว่าก็ถือเป็นจอที่น่าจับตามองอีกหนึ่งตัวฮะ หลักๆแล้วนะครับ ตัว Odyssey G3 เนี่ยฮะ ก็จะเห็นว่าดีไซน์มันก็ตาม Odyssey อะครับ ก็คือเป็นตระกูล gaming นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะดูดุดันขึ้นนิดหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณด้านล่างตรงนี้ที่มันให้กลิ่นอายความเป็น gaming อยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวจอนะครับกรอบก็จะถือว่าไม่ได้หนาหรือไม่ได้บางมากนะ โดยรวมเนี่ยเขามีการโฆษณาด้วยนะครับ ว่าคุณสามารถแบบวางชิดอะไรหลาย ๆ ตัวได้ โดยที่ขอบมันจะไม่ได้บดบังทัศนวิสัยของคุณมาก แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าขอบแบบนี้ ด้วยความที่มันมีกรอบดำแล้วยังมี body ยื่นออกมาข้างๆอีก ก็อาจจะดูแล้วไม่ได้เหมือนนี้สักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณซื้อตัวจริงเนี่ย ผมแนะนำว่าวางแบบเอียงๆออกมาด้านข้างเนี่ย มันจะดูลงล็อกมากกว่า ถ้าวางชิดแบบนี้คุณจะเห็นมี gap ตรงกลางอยู่เล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่จะว่ากันนะ ส่วนอื่นนะครับโลโก้ซัมซุงเนี่ยเขาทำออกมาได้เล็กกว่าอัตราส่วนของตัวจอแบบกับตัว body พอสมควรนะ บางคนจะมองไม่สมส่วนแต่ผมว่าเออมันก็ดูสวยงามดีนะ เพราะว่าเวลาเราเป็นจอ gaming แล้วเนี่ยเราไม่ต้องการให้มันมี distraction ไม่ต้องการให้มันมาเกะกะสายตาเรา ซึ่งแบบนี้ก็จัดว่าดีแล้วนะครับ เดี๋ยวมาว่ากันในเรื่องของ panel นะครับ เราไปดูกันในตรงนี้เลยนะฮะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ refresh rate 165 Hz นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนะ ให้ดูตรงนี้ตัวที่ max refresh rate 165 Hz นะครับ มันก็จะเป็น panel แบบ VA นะครับ โดยที่จะมีค่า contrast ที่ 3,000 ต่อ 1 นะครับ แน่นอนว่า panel VA เนี่ย contrast มันจะมากกว่าไอ้พวก panel IPS อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องโทนสีดำอะไรอย่างนี้จะดีกว่านะครับ ในขณะที่มุมมองในการมองอะไรต่างๆเนี่ย IPS ก็อาจจะดีกว่านะครับ อันนี้แล้วแต่เกรดของตัวจอด้วยนะครับ ความสว่างสูงสุดของเขาเนี่ยทำได้ที่ประมาณ 250 nit นะครับ ซึ่งก็เป็นจอมาตรฐานไม่ใช่จอ HDR แต่อย่างใดนะครับ อื่นๆตามสเปคก็ response time 1 millisecond resolution full HD นะครับ color gamut NTSC 72% นะครับ sRGB ไม่ได้ระบุมา Adobe RGB ไม่ได้ระบุมานะครับ นั่นแปลว่าจอตัวนี้ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการทำงาน Production แต่อย่างใด เดี๋ยวเรามาดูเมนูของตัวจอบ้างนะครับ ว่ามียังไงนะฮะ ตัวนี้ควบคุมค่อนข้างง่ายนะครับ เป็นจอยสติ๊กอยู่ด้านล่างตรงโลโก้ Samsung เลย แค่คุณเอานิ้วเข้าไปคลึงๆเนี่ย กดปุ๊บเข้ามาคุณก็จะเห็นเมนูย่อยนะครับ ซึ่งก็สามารถเลือก Source หรือว่า Input ได้นะครับ เมนูหลักแล้วก็ Eye Saver Mode นะครับ Power Off นะครับ โดยรวมแล้วนะครับ Eye Saver Mode เนี่ยก็จะเห็นว่าจอเนี่ยมันจะ dim ลงมา แล้วก็ทำให้ภาพเนี่ยมันออกโทนสีเหลืองๆ ซึ่งก็ถนอมสายตามากขึ้นนะครับ เวลาใช้งานที่มืดกลางคืน อันนี้เปิดไว้ก็ดี แต่ว่าถ้าใช้งานทั่วไปไม่แนะนำให้เปิดนะครับ เพราะว่าสีมันจะเพี้ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับ ต่อมานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเมนูกันนะครับ ซึ่งเมนูเนี่ยเข้าหน้าแรกก็จะบอกถึงรายละเอียดอะไรต่างๆนะครับ serial number แล้วก็ refresh rate ที่ใช้อยู่นะครับ ซึ่งก็ขึ้นตรงตามสเปคตรงนี้นะครับ อื่นๆก็สามารถไปปรับ system ปรับ volume ของตัวจอได้นะครับ อันนี้คุณภาพเสียงของลำโพงก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ OSD on screen display ก็คือหน้านี้นะครับ เปลี่ยนภาษาได้เลือก display time ได้ว่าติดเท่าไหร่ picture ตัวภาพนะครับ ปรับ brightness contrast sharpness color อะไรต่างๆเนี่ยสามารถปรับ RGB โทนอะไรต่างๆ ได้ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าคุณมีจอสำหรับ calibrate เนี่ยไอตัว Spider ทั้งหลายนะครับ คุณก็สามารถเอาเข้ามา calibrate แล้วก็ปรับสีออกมาให้มันเหมาะสมสำหรับการใช้งานได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการ Certify มานะครับ แต่ถ้าคุณมีตัว calibrate ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ Picture Mode นะครับก็ตามสไตล์ของเกมนะครับ แล้วแต่จะใช้นะฮะ Cinema Dynamic Contrast ก็มีนะครับ หรือว่าพวก FreeSync ก็สามารถเปิดได้นะครับ ถ้าตัวอุปกรณ์ของคุณรองรับนะโหมดเกมก็ประมาณนี้นะครับ Refresh Rate ปรับได้ 60 120 144 165 นะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าลองใช้งานกันจริงดูนะครับ ว่าบางคนเนี่ยอาจจะเจอปัญหา ghost หรืออะไรต่างๆที่ refresh rate ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ส่วนตัวผมตัวนี้ผมยังไม่ได้ทดสอบละเอียดอะไรมากก็เลยไม่ได้เจอปัญหาอะไรแต่อย่างใดนะครับ FreeSync ก็เปิดปิดตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ฟีเจอร์ของคอมคุณด้วยนะครับ ว่ามันรองรับหรือเปล่า Screen Size นะครับ สามารถเปลี่ยน aspect ratio ไอ้พวกนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็แนะนำว่ามันก็ส่วนใหญ่ก็เป็น wide อยู่แล้วครับ ไม่มีเหตุผลต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ แล้วก็ aim point นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเป้าเล็งจำลองของที่พวกจอ gaming เขามีให้มานะครับ อันนี้ก็สามารถปรับ calibrate ได้นะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ สาเหตุต้องปรับ calibrate คืออะไรก็คือง่ายๆนะครับ เกมแต่ละเกมไม่เหมือนกัน คุณลองไปใช้เข้าเกมอ่ะเสร็จแล้วคุณเอาปืนมายิงกำแพงนะครับป้งสักทีหนึ่งแล้วคุณก็ทำอันเนี้ยให้มันเข้ากับรูกระสุนว่ามันอยู่ตรงไหนก็ทำการล็อกไว้ตรงนั้นก็เป็นอันจบฮะ อื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ตรงนี้เปิดปิดก็สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับ แล้วแต่เป้าเล็งคุณอยากจะใช้แบบไหนนะครับ แต่ส่วนตัวผมนะ ผมอยากให้ฟีเจอร์นี้ไปอยู่บน shortcut มากกว่า เพราะว่ากว่าจะเข้ามาถึงตรงนี้มันก็เสียเวลาพอสมควร ดูด้านหน้ากันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ด้านหลังกันบ้างนะครับ พวกขาอะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้บอกไว้เลยนะฮะว่ามันก็ตามสไตล์ของ Odyssey อะครับ Odyssey เนี่ยเขาจะเน้นโทนว่าแบบมีวงกลมอยู่ตรงกลาง ตรงบริเวณกลางจอตรงนี้นะครับ เพื่อความสวยงามนะฮะ แล้วก็เอกลักษณ์ของเขานะครับ หลักๆแล้วนะครับ ด้านหลังตัวจอเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีดีไซน์ที่แบบเหมือนออกมาจากตรงกลางนะครับ ก็ Odyssey แต่ละรุ่นมันก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีพวกแถบโครเมียมอะไรอยู่ประมาณนี้นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นมา ปุ่มสัมผัสอะไรต่างๆ ก็ไม่ได้มีเช่นเดียวกัน เพราะว่ามันไปอยู่ใต้จออย่างที่ได้บอกไปนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเห็นว่าขาของเขาเนี่ยมันก็เป็นขาที่เป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างแข็งแล้วมีความมั่นคงอยู่พอสมควร ผมจะลองโยกโต๊ะนะ ก็จะเห็นว่าเนี่ย แทบไม่ไปเลยนะครับ ถือว่าแข็งแรงนะฮะ แต่โต๊ะผมก็แข็งแรงเช่นเดียวกันนะครับ มันก็เลยไม่ได้ยวบง่ายๆนะ แต่ถึงแม้โต๊ะจะยวบเนี่ย ขามันก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ การควบคุมของเขาเนี่ยฮะ บิดได้ประมาณนี้นะครับ บิดได้เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ขึ้นลงนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนจอเป็นแนวตั้ง คุณก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ กับจอตัวนี้ เพราะฉะนั้นแล้วบอกกันเลยนะครับว่าขาตัวนี้ถ้าคุณต้องการปรับตั้งเนี่ยมันตอบโจทย์คุณแล้วนะครับ แต่เพียงแค่บางทีอาจจะสู้ขาที่มันแบบติดแยกบนโต๊ะไม่ได้นะครับ แต่ถ้าคุณไม่คิดจะเปลี่ยนเนี่ย อันนี้มันก็ดีพอแล้วไม่ต้องเปลี่ยนแต่อย่างใด แล้วก็ด้านล่างเนี่ยฮะเป็นพลาสติกเหมือนกันแต่เป็นพลาสติกอย่างหนานะครับ และวัสดุเนี่ยมันค่อนข้างดีมีน้ำหนัก ขารองยางด้านล่างก็ยาวเต็มพื้นที่ด้วยทำให้มันหนึบกับโต๊ะนั่นเอง ส่วนตรงบริเวณนี้นะครับจะเห็นว่ามันมีเป็นหูยื่นออกมานะครับ ซึ่งไอ้หูเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาให้ถอดหรือใส่อะไรได้บ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใส่ก็อาจจะลงล็อกกึ๊บไปเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าถ้าจะถอดก็ถอดไปเลยทีเดียว เพราะมันไม่ได้มีแบบแควกๆอะไรนะครับ ก็แนะนำว่าลองดูกันเองนะครับ หลักๆแล้วนะครับ หน้าที่ของมันเลยก็คือเอาไว้ร้อยสายไฟอะไรต่างๆ แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอย่างอื่นฮะ ส่วนพอร์ต I/O ทั้งหลายนะครับ ก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้มันไม่ได้มีฝาปิดอะไรมานะ เพราะฉะนั้นแล้วการเข้าถึงเนี่ยจะเข้าถึงได้โดยง่ายนะครับ โดยรวมแล้วก็จะมีช่อง DC in 14 โวลต์นะครับ อะแดปเตอร์แยกภายนอกนะนี่แล้วแต่คนมองนะ บางคนอาจจะชอบว่าเฮ้ยให้มันอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยจะได้จัดสายง่ายกว่า แต่ว่าบางคนมองว่าเฮ้ยถ้าอะแดปเตอร์เสียอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องเคลมทั้งจอ ก็แล้วแต่คุณจะชอบแบบไหนนะครับสำหรับผมโอเคทั้งคู่ไม่ได้คิดมากตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามันมีช่อง 3.5 นะครับ เป็นช่องหูฟังนะครับ ซึ่งตำแหน่งก็การใช้งานก็อาจจะไม่ได้จริงจังดีสักเท่าไหร่นะครับ ต่อมานะฮะก็จะเห็นว่ามีช่อง HDMI นะครับ แล้วก็จะเป็น DisplayPort นะครับ ทั้ง 2 อันนี้ครับก็เป็นพอร์ต I/O มาตรฐานของพวกจอ gaming สมัยใหม่นะครับ บางทีเนี่ย DVI เนี่ยเขาไม่ควรจะให้มาแล้ว ซึ่งตัวนี้ก็ไม่ได้ให้มาเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าจอทั่วๆไปเนี่ยแบบนี้ถือว่าเหมาะสมแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับ อันนี้มันเป็นช่อง USB สำหรับ service นะฮะ ไม่ได้สำหรับใช้งานทั่วๆไป ส่วนขาเนี่ยครับถ้าคุณไม่อยากจะใช้นะครับคุณก็ปลดไอ้สีฟ้าๆเนี่ยออกได้นะครับซึ่งพอปลดออกมาแล้วเนี่ยภายในนะครับคุณก็จะเห็นว่ามันมีที่ยึดอยู่ซึ่งตอนประกอบคุณก็ต้องประกอบมาขั้นตอนนี้อยู่แล้วแหละฮะแต่ถ้าไม่ใช้นะครับก็ปลดออกได้เลยนะครับแล้วก็ไปใช้ VESA Mount แทนเอาสรุปนะครับสำหรับจอตัวนี้ในงบประมาณ 7,000 กว่าๆนะครับว่ายังไงอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้มีความเชี่ยวชาญด้านจอมากมายเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจากประสบการณ์ที่ใช้งานมาก็จะเล่าได้ประมาณนั้นนะครับตัวนี้เป็นจอขนาด 27 นิ้ว ความละเอียด Full HD นะครับบางคนอาจจะไม่ได้คิดอะไรนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่า resolution นี้ความละเอียดนี้กับขนาดหน้าจอนี้มันหยาบไปนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าคุณเคยใช้จอที่ resolution สูงๆแล้วเนี่ยคุณกลับมามองตัวนี้ด้วยความที่ pixel per inch ของมันเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ดีนะครับคุณก็เลยอาจจะเห็นในส่วนของเม็ดพิกเซลได้เยอะแล้วก็รู้สึกว่าภาพแตกเหมือนกันนะครับคุณลองคิดภาพดิโน้ตบุ๊กเนี่ยบางทีเดี๋ยวนี้16 นิ้วเนี่ยยังเป็น 2K เลยนะครับอันเนี้ยมัน 27 นิ้วแต่เป็น Full HD ก็ลองจินตนาการแล้วกันนะครับว่าพิกเซลมันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับแต่ถ้าคุณมีจอตัวเดียวเลยเนี่ยแบบคุณไม่ไปใช้จออื่นที่ละเอียดกว่านี้หรือว่าจอที่เล็กกว่านี้แล้วเนี่ยครับคุณก็จะรับมันได้นะครับเพราะคุณใช้ไปสักพักก็จะรู้สึกว่ามันชินขึ้นมายกเว้นว่าคุณเปลี่ยนไปใช้จอตัวอื่นเนี่ยทีนี้เราถึงจะรู้สึกว่าจอตัวนี้มันมีความหยาบในเม็ดพิกเซลพอสมควรนะครับส่วนในเรื่อง refresh rate อะไรต่างๆอาการ ghosting เท่าที่ผมใช้มาผมก็ไม่ได้เจออะไรนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าผมก็ไม่ได้ benchmark การเล่นเกมอะไรแบบหนักหน่วงมากมายเท่าไหร่นะครับหมวดอื่นๆอย่างเช่นพวก HDR อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็ไม่ได้มีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจอที่ประมาณว่าแบบ refresh rate 115 Hz นะครับ ซึ่งถือว่าลื่นกว่ามาตรฐานทั่วๆไปอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีพวก FreeSync Premium อะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ก็มีให้มา แล้วการปรับตั้งของขาตั้งเดิมๆของเขาเนี่ยที่ถือว่าทำได้เยอะนะครับ ดีไซน์ของตัวจออันนี้ก็แล้วแต่คนจะชอบนะ ผมว่า gaming ของแบรนด์ Samsung เนี่ยมันโอเคตรงที่ว่ามันไม่ได้แบบหลุดโลกจนเกินไปนะครับ มันยังคงสามารถคุมโทนให้ดูเนียบได้อยู่นะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าเรื่องขนาดกับพิกเซลเนี่ยคุณลองไปดูตัวจริงนะครับว่าคุณรับมันได้หรือเปล่า